สวัสดีครับผม สวัสดีนะนะสายตกทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมีเบ็ด มาใหม่ครับ เพิ่งซื้อมาเมื่อวาน เป็นคันของ Berkley ครับ Berkley Sensation ครับเนี่ยครับ Berkley นะครับ บางคนก็ Berkley Berkley ก็แล้วแต่ครับ เนี่ยครับผม weight ตัวนี้อยู่ที่ เนี่ยครับสิบยี่สิบนะครับ คันนี้เป็นคันสองท่อนครับ ไกฟูจินะครับผมไกฟูจิ มีโลโก้ฟูจินะครับ แต่ว่ารีซิปไม่ใช่นะครับ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้เป็นคันสองท่อน เดี๋ยววันนี้จะมาลอง test test ดู นะครับ ก็เดี๋ยวจับจับคู่กับรอกตัวนี้ สั่งมาในเน็ต คันเจ็ดร้อยกว่าบาท รอกเบอร์สี่พัน นะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวลองใส่รอกให้ดูครับ โอเค มาทางไหน เนี่ยครับผม ก็จะประมาณนี้ครับ น้ำหนักก็โอเคไม่เยอะมาก น้ำหนักก็ พอดีครับไม่ไม่หนักมาก เดี๋ยวเราเดี๋ยวผมจะลองเทส กับบ่อนี้ดูครับบ่อนี้เป็นครั้งแรกของผมด้วยครับที่มาตก เดี๋ยวเรามาลองดู แล้วก็ติดตามชมผลงานนะครับ โอเคครับก็ลงไปแล้วนะครับ ไม้แรก เดี๋ยวมาลุ้นดูว่าจะมีตัวไหมกับบ่อนี้บ่อดาบยุทธครับอยู่พานทองครั้งแรกของผมที่มาลอง แล้วก็มาเทสคันของ Berkley ด้วยครับ คันสิบฟุต weight สิบยี่สิบครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่ามีตัวไหมโอเคครับผม
เอาละครับ
โอ้โห action ดู action ครับ ดูดูดู action
แรงเยอะ
Berkley ครับ Berkley Sensation สวายเปล่าวะ ไม่ได้ตกปลามาเกือบปีแล้ว โอ้โห
สวาย
โอ้โห มา ตักเอาหัวนะอ้วน
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ทางนี้อ้วน ถึงไหม
มันเข้าป่าต้องตรงนี้
เขาเบิ่ง action น้ำนะ
ไปแล้ว อืม
ไม่ยอม
เออเออ
ไปได้ไหม ยกยกตรงๆยกขึ้นเลย นั่นแหละ เอา
ไปแล้ว
หลุด หลุดโอ้
มันเกี่ยวไม่ได้มันตัวใหญ่โพด
เบ็ดง้าง
ง้างเลยบอก
เออ
เอาสเบ็ดง้างเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว ง้างครับสบายเมื่อกี้ โอ้ ไม่เคยได้ตัวใหญ่กับเขาเลย ไปไหนอ้วน อู้ตัวใหญ่เว้ย ตัวใหญ่จัง
ตักปลาก่อนครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว อันแล้วเขาเบิ้งน้ำแน่ตัวปลา เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ตัวใหญ่ แมงหลุดมาจากหมองแล้วนอนนี่ Berkley Berkley ครับ Berkley ปลานิลใสสวยๆครับ เฮ้ยหลุดอีกซะแล้ว จานมาตัก โอ้ยยกขึ้นก็ได้แล้ว ตัวใหญ่เหลือเกิน
นี่ใส่งามอยู่
เฮ้ย
อี สวยแล้วไม่มีแผล
เป็นไงเป็นไงเป็นไง เอาเนี่ยเอาละ จำ
อืมใสสวยครับ
สวยงามสวยงาม ไว้แล้วปะนี่ อะไรวะปะนิน โอ้มึงก็ดิ้นซะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเข้ากล้องกัน
วัดนี้
อุ
อื้ม
ยเกี่ยวเล็บ
อืม
สวยๆ Berkley Berkley โอ้ยตัวหน่อยเว้ย
ยกเลย อืม โอ้ปลาเป็นแผล สิบโล
ตัวนี้ไม่ได้ถ่ายครับถ่ายไม่ทัน ก็ขอจบแค่เท่านี้แหละครับ พอดีมือถ่ายไปเข้าห้องน้ำ เลยไม่มีใครถ่ายให้ ขอบคุณมากนะครับ สำหรับการติดตามรับชม ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ